คือทางสุโขทัย ทางพิษณุโลก เอ่อ โซนทางเหนือบ้านเราเนาะ ถ้าน้ำยังไม่ยุบขนาดเนี้ย เอ่อ เขื่อนเจ้าพระยาเนี่ย มันก็ต้องเร่งระบายน้ำครับ เพราะฉะนั้นพอเขื่อนเจ้าพระยาเร่งระบายน้ำปั๊บเนี่ย แถว ๆ อ่างทอง สิงห์บุรี อยุธยา ปทุมธานี นนทบุรี ลงมาจนถึงกรุงเทพเนี่ย เอ่อ ไหลไปจนถึงปากอ่าวอะครับ หนักหน่วง อืม ทีเนี้ยเขา เขาก็กังวลครับคุณ KamPhaka ว่า ปริมาณน้ำ ณ เวลาเนี้ยเนี่ย ถ้าไปดูริมแม่น้ำนะ อีกนิดเดียวอะจะเท่าปี จะเท่าปี หกสี่ หรืออะไรนี่แหละ เออ เขาบอกว่า เอ่อ ตอนนี้ระดับน้ำเนี่ยสูงปริ่มเกือบเท่าพื้นเดินด้าน เอ่อ เกือบ ยี่สิบ เซนเนี่ย ระดับน้ำจะเท่าปี หกสี่ แล้วอะครับ
ก็เรายังไม่เห็นรัฐบาลขยับทำอะไรสักเท่าไหร่นะคะคุณพงษ์
เออ ครับ
คือแขกก็เข้าใจว่าปัญหาน้ำท่วมอ่ะมันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้าง
อืม ครับ
ตอนนี้เอกเราคิดอะไรไม่ออกเลยจะพูดว่าเป็นปัญหาเชิงโครงเป็นเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างแต่อย่าลืมนะคะว่าในสมัยรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์มีความพยายามจะแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างอันนี้
เออ ๆ ใช่ ครับ
นั่นก็คือโครงการบริหารจัดการน้ำ
ครับ
อย่างเป็นระบบถ้าตอนนั้นน่ะถ้าตอนนั้นเราทำโครงการบริหารจัดการน้ำตั้งแต่ปีห้าห้าเจ็ดใช่ไหมคุณพงษ์คุณยิ่งลักษณ์อ่ะ
ครับ ครับ ใช่
โน ห้าสี่แล้วมาโดนรัฐประหารปีห้าเจ็ด
อืม อืม อืม
หรือเปล่าตอนนี้เริ่มเริ่มสับสนละเริ่มจำปีอะไรไม่ได้เอาเป็นว่าในสมัยรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์อะค่ะถ้าไม่มีคนมาประท้วงถ้าไม่มีคนมาเอ่อปั่นสังคมให้เชื่อว่าโครงการบริหารจัดการน้ำเนี่ยเป็นโครงการเพื่อการคอร์รัปชัน
เออ ครับ อืม อืม
พี่ไข่จำได้เลยคุณพงษ์ที่คนออกมาคัดค้านน่ะก็บอกว่าเนี่ยรัฐบาลก็พยายามจะเอาโครงการใหญ่ๆมาเพื่อโกงกินเพื่อกินหัวคิว
อืม ครับ
เพื่อที่จะไปหัวประมูลกันครั้งใหญ่
อา
แล้วพอคุณพูดแบบนี้คนก็ออกมาบอกว่าเออเนี่ยมันเป็นโครงการหัวประมูลขนาดใหญ่ของรัฐ
อืม
แล้วก็คว่ำเรื่องนี้ไปเลยไม่ให้ทำและเห็นไหมคะว่าปัญหาน้ำเนี่ยน้ำท่วมน้ำแล้งเนี่ยมันก็ซ้ำซากวนอยู่กับเรามาตั้งแต่สมัยนายกยิ่งลักษณ์มาจนถึงสมัยนายกประยุทธ์สมัยนายกประยุทธ์เราก็จะเห็นภาพนายกประยุทธ์ไปพายเรือแจกของแล้วเอาทหารไปซ่อมบ้านให้ประชาชนน่ะ
ครับ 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 อืม อืม
อืมแล้วพอจากนายกประยุทธ์เป็นนายกเศรษฐา
อืม อืม
ก็เหมือนเดิมตอนนายกเศรษฐาก็คือต้องแก้ปัญหาน้ำท่วมช่วยเหลือน้ำท่วมแก้ไขปัญหาระยะสั้นเอาของไปแจกอพอเป็นนายกแพทองธารก็ลงพื้นที่ช่วยเหลือน้ำท่วมจ่ายเงินเยียวยาไม่มีที่สิ้นสุดไปผัดข้าวช่วยประชาชนก็อ่ะ
อือฮึ วนลูปแบบนี้ต่อไปอืม อืม
นี่ไงไปผัดข้าวแก๊สไม่เปิดอ่านายกแพทองธารไปผัดข้าวแก๊สไม่เปิดรัฐมนตรีมหาดไทยอนุทินลงพื้นที่ไปผัดข้าวโชว์อีกก็อ่ะเปิดแก๊สแล้วนะก็กลายเป็นมีมอะไรไป
อืม อืม ใช่
วน
เออ
แล้วพอเป็นอ่านายกแพทองธารปลิวไปละเป็นนายกอนุทินมา
อืม
มันก็จะบอกว่าอันนี้อันนี้เป็นความผิดของรัฐบาลใดรัฐบาลหนึ่งมันก็ไม่ได้นะเพราะเราทุกคนรู้ว่ามันเป็นปัญหาเรื่องระบบน้ำของทั้งประเทศนี่แหละแต่ที่คนเขาเอะใจกันก็คือ
อืม อืมๆ ครับ อืม
ในสมัยรัฐบาลเศรษฐากับสมัยรัฐบาลนายกแพทองธารเนี่ยอนุมัติงบกลางช่วยเหลือน้ำท่วมทันที
อืม ครับ
และทำงานแบบบี้ผู้ว่าทุกคนพง
<clears throat>
ในฐานะที่ดิฉันเคยเป็นสื่อที่ติดตามนายกเศรษฐาลงพื้นที่หลายครั้งนะคะดิฉันได้เห็นบรรยากาศของการทำงานของนายกเศรษฐาที่เรียกผู้ว่าของแต่ละจังหวัดมาบี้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 แล้วก็เรียกคณะทำงานในในครม.เรียกพวกรองเลขานายกพวกคุณจอมคุณแจ็คพวกเนี้ย
อืม ๆจำได้ ครับ อืม อืม ๆ อืม ๆ
เรียกเอ่อรัฐมนตรีประจำสำนักนายกที่ดูแลเรื่องงบประมาณแบบคุณเผาอย่างเงี้ย
อืม
บี้บี้ตลอดคุณพงษ์ว่าอ่ะเรายังแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างไม่ได้แต่ว่าเงินเยียวยาเงินช่วยเหลือประชาชนเนี่ยผมขอร้องนะว่าให้เร็วพอเยียวยาประชาชนเสร็จแล้วอ่ะการขุดลอกไอ้ลำเหมืองขุดลอกคูคลองขุดลอกแม่น้ำอ่ะขอผู้ว่าทำนะทำปีนี้เพื่อไปแก้ไขปัญหาของปีหน้าอันนี้คือสิ่งที่พี่แขกจำได้ว่าเออนายกเศรษฐาทำอะไรบ้างและนายกแพทองธารก็มาทำต่อแล้วตอนนายกแพทองธารไปประกาศวิสัยทัศน์ที่
อืม ๆ ครับ อืม อืม
เอ็น บี ที จำได้ปะที่เป็นงานใหญ่ไฟกระพริบอะนายกแพทองธารบอกว่าจะแก้จะแก้พรบคูคลองอะผม
ครับ อืมๆ อืม ๆ
มีใครจำเรื่องนี้บ้างไหมคะแล้วทุกคนก็ออกมาด่าคือแพทองธารบอกว่าจะแก้พรบกฎหมายอันเนี้ยเพื่อให้เอกชนน่ะมีสิทธิ์เข้าไปตักโคลนเลนในแม่น้ำมามาขายได้
เออ ครับ อืม
จะให้ให้เข้าไปคือตอนนี้พรบคูคลองอะพงมันเป็นทรัพย์สินของราชการอะพงอยากจะไปขุดลอกลำเหมืองโดยพละการไม่ได้นะผิดกฎหมายนะมันจะต้องเป็นกรมเจ้าท่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปทำอะ
ครับ อา ครับ
เพราะว่ามันมีเรื่องดูดทรายแม่น้ำมาขายเนาะหรือเอาหินแม่น้ำมาขายเพราะฉะนั้นมันก็เป็นเป็นแบบทรัพยากรของประเทศอะแต่เขาอะจะไปแก้แก้กฎหมายที่มันล้าสมัยอะไรบางอย่างเช่น
อะฮะ ครับ อืม ๆ
พงเป็นอาสาสมัครจิตอาสาในหมู่บ้านอะพงก็สามารถระดมคนเข้าไปขุดลอกคูคลองอะไรในกำลังตามกำลังความสามารถที่ชาวบ้านทำเองได้
อือฮึ อือฮึ
หรือเอาเลน แม่น้ำขึ้นมาขายได้อย่างเงี้ยพงแบบแถวไอ้เกาะเกร็ดอะที่มันมีโรงงานปั้นหม้อปั้นดินปั้นโอ่งอยู่อะเห็นปะซึ่งมันก็เอาดินพวกนั้นมาทำเครื่องปั้นดินเผามาทำอะไรอย่างเงี้ย
อื ม ครับ อื อ ๆๆอืม
แล้วคนก็แบบด่าแพทองธารว่าอีโง่โง่จริงๆเลยกูก็นึกว่ามึงจะทำอะไรใหญ่โตถุยจะมาให้คนดูดโคลนมาขาย
<chuckles>
พี่ยังจำเรื่องนี้ได้แล้วพี่ก็เป็นคนเขียนอธิบายไว้ใน X อะว่าเฮ้ยมันมีพรบคูคลองอันนี้อยู่ที่มันเป็นอุปสรรคเนี่ยทำให้ชาวบ้านไม่สามารถขุดลอกแม่น้ำได้ด้วยตัวเองมันต้องไปขออนุญาตระบบราชการแบบยุ่งยากมาก
เออ ๆ ครับ เออ ๆ
คนก็บอกว่าอ๋ออีแบกแบกยันดูดโคลนแม่น้ำเลย
เนาะ
เป็นเช่นนั้น
<chuckles> คือ คือถ้าช่วยกัน เอ่อ ช่วยกันดูดโคลนเนี่ย ด้วยความที่มันตื้นเขินเนี่ย เออ มันก็เลยทำให้น้ำที่มันบ่า ไหลบ่าลงมาจากทางเหนือเนี่ย มัน มันมี มันมีที่รองรับน้อยลงเนาะ มันก็จะเอ่อล้นเข้าไปที่แบบ สอง ฝั่งได้ง่ายขึ้นเนาะ แต่ถ้ามันมีการขุดลอก ขุด อ่า เอาโคลนตมออกเนี่ย
ใช่
เออ มันก็จะมีความลึกขึ้น น้ำมันก็จะ
ผักตบอีกล่ะ
อ่า ใช่ ๆ เอ่อ แล้ว แล้วตอนเนี้ยคือน้ำทะเลมันหนุนด้วย พอน้ำทะเลหนุนป๊าบ โอ้โฮ เท่านั้นแหละ ในพื้นที่โซนกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ย มันก็ทะลักทลายอย่างที่เห็นเนี่ยครับ
นี่นี่ขนาดผู้ว่าชัชชาติทะลวงเส้นเลือดฝอยไปเยอะแล้วนะพงษ์ที่ไปขุดไอ้ท่อระบายน้ำแล้วเจอก้อนไขมันแบบก้อนเท่านี้
เออ ๆ อืม ใช่
แล้วเออพี่แขกคุยกับทีมงานของนายกชัชชาติอ่ะเอ๊ะของผู้ว่าชัชชาติอุ้ยเป็นลางหรือเปล่าเนี่ยนายกชัชชาติ
<laughs>
คุยกับทีมงานของผู้ว่าชัชชาติบอกว่าที่ขุดลอกคูคลองในกรุงเทพนี่นะพงษ์
ครับ เออ
เจอตลอด
เออ
ฟูกที่นอนหกฟุต
ครับ
เตียงตู้เสื้อผ้า
เออ ครับ
คือไม่เจอไม่หยุดนะของพวกเนี้ย
เออแล้วทิ้งไปยังไงก่อน
งง
ให้มันไปอยู่ในท่อระบายน้ำเนาะ เออ
อันนี้ในแม่น้ำส่วนในท่อระบายน้ำนี่ก็เป็นเรื่องก้อนไขมันเลยพงสตรีทฟู้ดอร่อยอร่อยของเรานี่แหละกลางคืนน่ะใครขับรถไปแถวทองหลงทองหล่อที่มันมีสตรีทฟู้ดอ่ะหรือข้าวสารน่ะเห็นไหมคะว่าเขาล้างกันที่ไหนเขาก็ล้างหม้อก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวหม้อผัดไทยหอยทอดกันบนถนนนั่นแหละนั่นแหละค่ะคุณผู้ชม
อ๋อ เออ เออ ๆ ล้างกันตรงริมฟุตบาท เออใช่ <chuckles> ครับ นะ อะ ร้ายแรงอยู่นะครับเรื่องน้ำท่วมเนี่ย คือ หว่า วางใจไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าน้ำทางเหนือยังเยอะนะ น้ำ อ่า เขื่อนเจ้าพระยาเยอะ แล้วก็น้ำทะเลหนุน เลยทำให้สถานการณ์เนี่ยมัน มันค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับ